เอเตมจิระ ปรินิพพุตัมปิ ชามะ ธัมมัน พระองค์นั้น และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งขอพระสงฆ์ จงมามกะ ผู้รับเอา
โอโนชยา อิมา สัปปะริวารานิ
มะยัง โยอุปันโน โต เตนะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับตามที่อยู่ในพระอุโบสถขอเรียนเชิญด้านนอกเลยครับ